ญัตติที่เสนอก็เนื่องจาก ปัญหาพิพาท เรื่องเขตแดน <coughs> ระหว่างประเทศไทยเรากับประเทศกัมพูชา ซึ่งไม่ใช่เกิดครั้งแรกครับปรากฏการณ์ที่เกิดครั้งนี้ ผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกที่อภิปรายไปท่านแรกซึ่งอยู่จังหวัดศรีสะเกษ ท่านเป็นคนคนหนึ่งที่เคยเสนอญัตติตั้งแต่ปี 2554 ครับ ในสภาแห่งนี้นะครับ กรณีพิพาทกันที่ศรีสะเกษ แล้วก็ลุกลามจนถึงขั้นปะทะกันด้วยกำลังอาวุธ และครั้งนั้นสภาเราก็ใช้สภานี้นะครับเป็นคนพิจารณา หลังจากสภาพิจารณาเสร็จก็มีการปฏิบัติการเพื่อตอบโต้รักษาอธิปไตยจากทางรัฐบาลและทางกองทัพอย่างเป็นระบบ จนเหตุการณ์สงบยุติไปครับ ครั้งนั้นกับครั้งนี้ไม่ต่างกันครับ ทุกครั้งที่มีความขัดแย้งภายในประเทศไทยมีความอ่อนแอขึ้นในอำนาจรัฐไทย ปัญหาชายแดนปะทุทุกครั้งครับ ปรากฏการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นครั้งนี้อีกครั้งครับและผมคิดว่าความขัดแย้งครั้งนี้เริ่มปะทุขึ้นมาก่อนเราพิจารณางบประมาณ ของแผ่นดิน ฉบับนี้นะครับปี 2569 ที่จะใช้ ในการพิจารณาก่อนการพิจารณา2 วันครับ เริ่มมีการวิวาทะกัน ระหว่างทหารแต่ละฝ่ายที่รักษาแนวเขตแดน เกิดข้อพิพาทว่าใครรุกล้ำใคร จนสุดท้ายก็โต้เถียงกันถึงตอบโต้กันทางระบบโซเชียลดังสนั่นไปหมดครับว่า ปราสาทหลายปราสาท ซึ่งขึ้นทะเบียนเป็นมรดกของไทยมากรมศิลปากรเข้าทำการตกแต่งมา 50-60 ปีถูกอ้างสิทธิ์ ไปเป็นของประเทศเพื่อนบ้านที่ชื่อว่าประเทศกัมพูชา ทหารที่ชายแดนก็มีลักษณะของการฮึดฮัดกันมาตลอด ก็มีการอภิปรายเตือนกันในสภานะครับว่า เราจำเป็นต้องให้กำลังใจ กับพี่น้องทหารของเรา ซึ่งจะมีหน้าที่ปกป้องอธิปไตย และตั้งแต่วันนั้นมาครับคนทั้งประเทศถ้าท่านประธานกลับไปจังหวัดของท่านก็รู้ดีครับ ประชาชนพี่น้องทั้งประเทศเรียกร้องให้ทหารรักษาอธิปไตยให้กำลังใจกัน ตลอดระยะเวลา 10-20 วันที่ผ่านมาประชาชนแห่แหนไปให้กำลังใจทหารประชาชนที่ไปทั้งหมดเขารัก อธิปไตยของชาติไทย และเขารู้ดีว่าคนที่ปกป้องอธิปไตยของชาติไทยเป็นกำลังหลักก็คือทหาร ไม่ใช่พวกเรานักการเมืองครับ เราก็คิดว่ามันคงเกินความอดกลั้นของทหารที่ต้องเสีย กำลังพล และขวัญกำลังใจ ประชาชนก็เริ่มมีอาการที่จะนัดหมายกันครับท่านประธานว่าวันที่ 27 นี้ เขานัดหมายกันไปที่ปราสาทเมืองตาถม ขณะที่เขมรก็นัดหมายวัยรุ่น มาเจอกันที่ปราสาทเมืองตาถม ผมก็คิดว่าเรากังวลที่สุดครับสภากังวลที่สุดครับว่า ถ้า เราไม่ตรึงอาณาเขตอธิปไตยให้ชัดเจน จนปล่อยให้ประชาชนสองประเทศไปปะทะกัน คำถามก็จะกลับมาที่ว่าทหารมีไว้ทำไม เมื่อเช้านี้ครับ ตั้งแต่7 โมงเช้า มีทหารฝั่งตรงข้ามเริ่มยิงอาวุธเข้ามาในประเทศไทย ถือว่าการลุกล้ำอาณาเขตอธิปไตยไทยเริ่มตั้งแต่การวางทุ่นระเบิดเข้ามา แนวทุ่นระเบิดทั้งหมดเป็นอาณาเขตประเทศไทยและข้อพิสูจน์แล้วว่ากองทัพไทยยืนยันครับว่าระเบิดเหล่านั้นเป็นระเบิดไม่มีในประเทศไทยกองทัพไทยไม่เคยใช้เป็นกองทัพของเพื่อนบ้านมีใช้มาโดยตลอด การลุกล้ำเกิดขึ้นแล้วครับ และวันนี้ก็เป็นการลุกล้ำเพื่อเปิดแนวปะทะ และเรื่องนี้ผมคิดว่าสิ่งที่ต้องยื่นญัตติมาเพื่อให้ รัฐบาลได้ฟังความเห็นของสภาครับ ประเด็นที่หนึ่งครับท่านครับ ผมคิดว่าวันนี้ขอให้กำลังใจรัฐบาลนะครับ ต้องรีบเข้าปกป้องประชาชนทั้งหมด ที่เป็นราษฎรไทยทั้งหมด ให้ออกมาอยู่ในที่ที่ปลอดภัย เปิดแนวให้ทหารเขาสามารถปะทะตรึงอาณาเขตประเทศไทยอย่างสมศักดิ์ศรี รัฐบาลต้องพร้อมในการที่จะช่วยเหลือประชาชนในการอพยพ เมื่อคืนเขาเริ่มอพยพกันแล้วครับ การซ้อมแผนซ้อมมาแล้วรัฐบาลต้องสนับสนุนงบประมาณเท่าที่มีอยู่ทั้งหมดครับเพื่อปกป้องชีวิตของคนไทยเหล่านั้น ประเด็นที่สองครับ รัฐบาลจำเป็นต้องตั้งรัฐมนตรีกลาโหมเสียทีครับ เรามีแค่รัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหม แต่ประเทศเพื่อนบ้านมีประธานสภา และก็รัฐมนตรีกลาโหมนายกรัฐมนตรีโหมกระหน่ำกันทั้งหมด เรามีแต่คนรักษาการนายก กับคนที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม เขารู้ว่า เราอ่อนแอครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากให้กำลังใจกับรัฐบาลในการปรับเสีย ทำเสียเกิดความเข้มแข็ง และขอให้กำลังใจฝากไปพี่น้องทหารทั้งหมดครับว่า ท่านกำลังปฏิบัติหน้าที่ตามความคาดหวังของประชาชน ถามว่าประชาชนหวังอะไรครับ ประชาชนหวังว่ามีทหารไว้ปกป้องแผ่นดินไทยแม้บางครั้ง จะถูกเยาะเย้ยถากถางว่าสงครามหมดแล้ว ท่านกำลังพิสูจน์ครับว่าเมื่อจำเป็นจริงท่านจะต้องช่วยดูแล สุดท้ายครับท่านประธานครับ ผมคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด กระเทือนความรู้สึกอารมณ์ของประชาชนทั้งประเทศ เพราะฉะนั้น ผมก็เรียนท่านประธานตรงๆครับว่า ถ้าสภานี้ ไม่รู้จักหยิบยกปัญหาเรื่องใหญ่ของประชาชนขึ้นมาพูด เราจะถูกตั้งคำถามครับว่า สภามีเอาไว้ทำไม ขอบคุณครับท่าน